มาพี่น้องวันนี้มาดวลหมูกะทะกับจ่าปานครับผม
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง
มาเรา people
เออ the people แล้วก็ welcome the people
ดูครับ the people
เออ นี่มึง โซ่หมูดูโซ่หมูโซ่หมู
ขาหมูตัวหนึ่งแต่ว่าเอาตาสันในไม่เหี่ยวที่เหลือทิม
รับรอง เบิดแท้มื้อนี้ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันครับ เสียบจำไหนแต่ว่าเสียดายของภาษาเล็กน้อยเนาะ
อิ่มละมื่นนะครับนี่ หอมเมื่อนมื่นมากกินแล้วกับเมียเลย แซ่บ
เมืองไหนเมืองไหน
สินดาดสินดาดเมืองเพ่ง
เออ
ได้สูตรมาจากสินดาดเมืองเพ่งสปปลาว
ของเนี่ยเหนียวขนาด
เหนียวขนาด
อันนี้เกี่ยวปอมมาเลยกินบ่ได้ อายุเกินไอ้40ขึ้นไปนี่กินยากนะ กินแต่วัยรุ่น เอามา เดี๋ยวพี่โพมาเด้อเดี๋ยวพี่โพ
เร็วๆนี่พอกันสินดาดลพบุรี
เออ
สาขาที่ 13 โอเคครับ แล้วพอกัน
ไปแล้วไปแล้ว